สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับเพจ Watch Winder Thailand ครับผมวันนี้เนี่ยมีสินค้ามานำเสนออีกแล้วฮะวันนี้เอาใจคนที่มีนาฬิกา หนึ่งถึงสอง เรือนนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็น Watch Winder รุ่น Ring อาร์ ทู ครับผมสีดำนะฮะดำด้านนะครับผมเดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อน ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านครับผมแล้วก็ข้างในเนี่ยวัสดุเนี่ยจะเป็น พี ยู บุหนังนะครับผมส่วนข้างในจะเป็นสีครีมเป็นผ้านาโนสีครีมครับผมตัวนี้อันนี้คือการหมุนของมันนะครับผมจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับผมจุดเด่นของเจ้าตัวนี้เลยผมบอกก่อนเลยนะครับว่านอกเหนือจากการใส่นาฬิกาได้แล้วก็ตั้งโชว์ได้แล้วเนี่ยตรงนี้จะมีเก๊ะให้ครับผมเป็นเก๊ะสำหรับใส่ของชิ้นเล็กๆครับอย่างเช่นแหวนเหมือนพวกจี้หรือว่าของประดับเล็กๆน้อยๆนะครับตัวนี้น่าจะเหมาะกับคุณผู้หญิงที่มีของกระจุกกระจิกเยอะแยะนะครับผมตัวนี้สามารถเก็บได้นะครับผมแล้วก็สามารถใช้งานได้สองแบบนะครับตัวนี้คือหนึ่งอย่างที่เรารู้กันนะครับตัวนี้จะสามารถใส่ฐานด้านใต้ได้นะครับผมและอันที่สองนะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์นะครับผมสามารถเสียบกับไฟบ้านได้เลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยขนาดกระทัดรัดนะครับผมเหมาะสำหรับคนที่มีนาฬิกา หนึ่งถึงสอง เรือนนะครับผมแล้วก็มีของเล็กๆน้อยๆไว้สำหรับใส่นะครับผมซึ่งสนนราคาตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับรุ่น Ring อาร์ ทู นะครับผมตัวนี้เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าสามารถนำไปมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกเนื่องในโอกาสต่างๆได้นะครับผมนะฮะสำหรับเพจ Watch Winder Thailand วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับผมทุกท่านเลยนะครับผมครั้งหน้าเดี๋ยวจะมีรีวิวรุ่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ